นันโน
アイナが
วางไหม เมื่อวานมีเล่นดอกไม้ไฟนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังเก็บนะ ร้อนไหมไอหน้า ร้อนไหมคะ
รอか。
ร้อนค่ะ มาคุงสวัสดีครับ
ชาวจิกา
อ่าไป เที่ยวกัน
อืม อืมか。
ตอนนี้พาเด็กๆมาเดินเล่นที่ตลาดอยู่ค่ะ แม่เอ๊ก็ยังอยู่ที่ฮิดะเมืองทาคายาม่าอยู่นะ วันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะพาเด็กๆเดินชมเมืองค่ะ ดูบรรยากาศบ้านเมืองนะคะ แม่เอ๊เลยอยากชวนเพื่อนๆมาเดินเล่นด้วยกันค่ะ เมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชอบความเป็นญี่ปุ่นโบราณนะ เพราะตึกอาคารที่นี่นะคะ ก็ยังคงสภาพความเป็นบ้านญี่ปุ่นโบราณให้เราได้เห็นอยู่ค่ะ เดินดูเพลินเลยค่ะ
あ、ほんまや、あいちゃん。あ、あかねちゃん。待って、あゆちゃんはあゆ。いっちゃんと。待って、あーちゃん。A ちゃん、A ちゃん。これ。あ、ママ、これかわいい。
สีม่วง
あ、うっやって。
นันโน
なし、いっこひゃくはちじゅうえんやって。
食べたい？
ママ、鬼滅の刃とコラボしてる。鬼滅の刃とこやって、温泉近くにあるっぽいよ。でも全員つないのが見えんや。待って、めっちゃ可愛いねん。ママ見て、これかわいい。ポストだ。ポストのな。
すごいわ。これめっちゃいいで。
ไหนแม่ดูนี่ เป็นบ้านแขวนไง
無病。ママ、パパ電話してもいい？なんかさ。めっちゃ可愛いんやけど。
อ่าลูกป่ะ
うさぎ。
อืม
あ、見て、桃や。桃いっこにひゃくえんやって。
อืมเบา
安っ。
ตุ๊กตาที่น้องมานะดูอยู่นะ เรียกว่าซารูโบโบะค่ะ ก็เป็นเครื่องรางนะคะ ในด้านสุขภาพเนาะ มีความเชื่อว่าสามารถช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ
暑いから。
ๆให้ หน้าคุงมุโกทัดเด้
アイナがやろう。え、待って、これどうやるの？これでな、ど、
โบชิโบชิ ถอดหมวกลูก ให้ โอเคป่ะ เก่งมาก
あ、にも。
มาเมืองท่องเที่ยวก็ต้องทำใจนะคะ ไปไหนร้านก็เต็มค่ะ บางร้านก็ต้องจองล่วงหน้านะคะ ก็ยังไม่ท้อค่ะ ไปเดินเล่นแถวสถานีทาคายาม่าค่ะ เผื่อจะมีร้านอาหารว่างนะ ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานเขตของทาคายาม่าค่ะ ตึกใหญ่มากเลย
อืมいいよちゃんとだけล้างมือลูกล้างมือโอ้ยไอน่า
見て、サルボボ以外は来てない。サルボボで買い物。このでかいのあるし。あ、まんまに。
เขาเรียกว่าอะไรนะลูกซารูโบโบ
サルボボ。これなんかサルボボしかかけたらあかんらしい。
นี่ก็จิก็จิมาดูนี่มาลูกมา
もう伝わっ、あ、サルボボや。じゃした。水、水なのに。
おいで。อดเลย
しないと無理やって。
ป่ะ
今から予約できるか聞いてみる。
子供ダメ多ない。
ไม่รับลูกค้าที่มีเด็กนะคะ
子供はお酒飲むからあかんねんて。
<laughs> ยังหาร้านกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องจองล่วงหน้าก็ห้ามเด็กพาห้ามห้ามพาเด็กมานะคะ ก็คือไม่รับลูกค้าที่มีเด็กนะคะ ลุ้นนะว่าเขาจะว่างไหม
子供いるって大丈夫？
できますか、父ちゃん。
今ちょっと聞いて、予約でなんかどうもいっぱいみたいやから、ちょっと先に
はい。はい。はい、できます。
<laughs>
交代ね、マーク後で。